ครับผมก็นะครับเดี๋ยววันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมที่ช่องเลขเด็ดแอปเปิลนะครับกราบสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนแล้วก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับที่กำลังติดตามรับชมนะครับ ตัวเลขกับช่องเลขเด็ดแอปเปิลนะครับเพื่อนำไปเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับ วันนี้ก็ผมมาด้วยกับชุดสูตรเด็ดนะครับในส่วนของชุด3ตัวนะครับเดี๋ยวรวม3สูตรรวมที่นี้คือจะรวมสูตรไหนนะครับทำความเข้าใจกันก่อนนะครับเดี๋ยวบางท่านอาจจะยังไม่รู้หรืออาจจะยังไม่เข้าใจผมจะนะครับรวบรวมสูตรที่เข้าเท่านั้นนะครับอย่างเช่นหลักร้อยกันก่อนเลยนะครับ หลักร้อยเนี่ย นะครับเดี๋ยว Apple จะใช้สูตรนี้ก็คือเป็นสูตรเก่านะครับซึ่งงวดที่แล้วนะครับเราคำนวณได้ที่เลข5และเลข6นั่นก็หมายความว่า นะครับในส่วนหลักร้อยเนี่ยเข้าเลข5ใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าในส่วนของหลักร้อยเข้าเลข5นะครับอย่างนี้5นะครับ5แล้วก็4 4 8อย่างนี้ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมาเอาสูตรนี้เลยอย่างเช่นงวดที่1นะครับหลักร้อย ที่ Apple ได้นะครับก็คือ78นะครับ78เราก็ใส่ไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะรีบๆเลย เดี๋ยวสูตรเดี๋ยวบอกที่หลังนะครับใจเย็นๆนะครับหลักร้อยเราก็ได้ที่78ถัดมานะครับเราได้ที่34เดี๋ยวผมก็จะลงแค่หลักร้อยกันก่อนนะครับถัดมานะครับ34แล้วก็4 5 5 6นะครับเราก็ใส่เลยครับ34เราก็ใส่หลักร้อยที่4และ5นะครับตัวนี้ก็อาจจะเป็น5และ6นั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ย หลักร้อยเราใช้สูตรเก่าแล้วนะครับสูตรเก่าทีนี้ก็มันเข้าใช่ไหมครับถ้ามันเข้าอย่างนี้เราใช้สูตรเก่าไป หลักร้อยได้แล้วทีนี้มาดูในส่วนของไอ้ตัวหลักสิบ นะครับหลักสิบ Apple จะใช้สูตรไหนทีนี้ Apple จะใช้สูตร ของตัวนี้ นี่ เห็นไหมครับที่ถูกกัน83แต่หลักร้อยเราพลาด Apple จะใช้สูตรนี้ นะครับก็คือสูตรนี้ฉะนั้นเนี่ยไอตัวหลักหน่วย หรือหลักสิบเนี่ย ผมจะนำสองสูตรนี้มาเลย นะครับอย่างเช่น สูตรนี้เข้า นะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะนำหลักสิบไปก่อน นะครับหลักสิบตัวนี้ได้02และ13นะครับผมก็ลงไปก่อน เราก็จะได้ที่0นะครับตัวนี้ได้ที่1นะครับถัดมานะครับตัวนี้ได้จากหลังจากได้1แล้วก็มาเป็นเลข0นะครับถัดมาก็ นะครับถัดมาได้เลข2 เห็นไหมครับ ตัวนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว Apple ค่อยบวกให้กันนะครับ ทีนี้หลังจากที่เราได้ในส่วนของหลัก10แล้วทีนี้เราจะเพิ่มไปเท่าไหร่ นะครับเราจะเพิ่มไปยังไงนะครับในส่วนของหลัก10ใช่ไหมครับทุกคนก็ต้องรอก่อนว่าจะเพิ่มยังไง ทีนี้เนี่ย นะครับ Apple จะบวก2ก็ให้เอาตามสูตรเดิมนี่แหละหรือจะบวก3ก็ได้ นะครับ เดี๋ยวจะบวก3ก็ได้หรือยังไงก็ขึ้นอยู่กับสมาชิกแต่จริงๆแล้วเนี่ย นะครับจริงๆแล้วเนี่ยตัวผมนะครับคำว่าใช้สูตรเก่าเราก็ต้องใช้สูตรเก่าเนาะจะผิดจะถูกก็ว่ากันไปตามสูตร นะครับว่ากันไปตามสูตร นี่ครับเดี๋ยวผมจะคำนวณให้ดูเลยทีนี้เอาหลักหน่วยกันก่อน หลักหน่วย3เราก็ใส่ก่อนหลักหน่วยทีนี้มันจะได้คำนวณกัน คำนวณได้เลยทีนี้ วิธีคิดคำนวณหลัก10นะครับ หลัก10เนี่ยเราจะใช้อย่างนี้นะครับ3นะครับ3บวก316นะครับ319 196 319 196นะครับ3ตัวนี้319นะครับ196ตัวนี้เป็นเลข9นะครับทุกท่าน3ตัวนี้นะครับบวก9 2ครั้ง3บวก9 2ครั้งและจะนำมาบวกกับหลักร้อย1ครั้ง นะครับ พอเราได้หลักร้อยแล้ว นะครับเราก็นำมาใส่นี่กับหลักหน่วยอีก ตัวนี้ แล้วก็จะบวก2ของที่เพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆไปทำดูกันนะครับวิธีคิดคำนวณ นี่3นะครับบวก1เป็น4 4บวก1เป็น5 5บวก8เป็น13 13บวก7เท่ากับ20 20บวก9ได้29นะครับ ได้29 29บวก2นะครับเท่ากับ29บวก2เท่ากับ31เราก็ใส่1เลย นะครับ พอเราใส่1แล้วก็ทีนี้1ตัวนี้นะครับจะบวก3หรือบวก2ขึ้นอยู่กับเพื่อนสมาชิก นะครับในตัวหลัก10เนี่ย นะครับนี่ก็เหมือนกันนะครับนี่ เผื่ออยากจะคิดสูตรนะครับ9นะครับบวก1เป็น10 10บวก1เป็น11 11บวก4 15 15บวก7 22 22บวก6 28และ28บวก2เท่ากับ30เห็นไหมครับ เราก็จะตัวเลขเราก็ได้ประมาณนี้ นะครับทีนี้หลักหน่วย ก็เหมือนเดิมนะครับหลักหน่วยผมก็จะใช้สูตรนี้เหมือนเดิม เพราะมันเข้าทีนี้มาคำนวณหลักหน่วยกัน หลักหน่วยเนี่ย นะครับเราจะคำนวณโดยการนำของหลัก10บนนะครับ9บวก9นะครับเป็น18 18บวก9นะครับ27 27บวก2 29 29บวก7นะครับ36ใช่ไหมครับ36เนี่ยเราก็ใส่ นะครับ2บวก7เป็น9เห็นไหมครับ อ๋อ2บวก7นะครับเป็น9 9บวก6นะครับเป็น15 15บวก9 24 24บวก9 32นะครับ24บวก9นะครับ33 34เราจะบวก1นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆบวกดูนะครับนะทีนี้ ผมจะทวนอีกครั้งนะ9 3 27 27บวก1เป็น28 28บวก2เป็น30 30บวก7ได้37ผมจะวางก่อนแค่ตัวเดียวเผื่อบางท่านอยากจะได้ตัวเดียวส่วนจะเพิ่มที่ไหนตอนไหนเดี๋ยวยังว่ากันอีกทีนะครับทีนี้0บวกกัน3ครั้งได้0และ0บวก8ได้8 8บวก2เป็น10 10บวก7ได้17ก็ใส่7นี่ นะครับทีนี้ถัดมานะครับ1บวก1เป็น2 2บวก1เป็น3นะครับและ3บวก4เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก7เป็น15ครับ นี่เราก็ใส่เลข5ถัดมางวดล่าสุดของเรานะครับ0บวกกัน3ครั้งได้0และ0บวก4ได้4นะครับ4บวก3เป็น7 7บวก7เป็น14ตัวนี้ได้14นะครับ นี่ เห็นไหมครับ ได้14ถูกไหมครับหรือว่าผมบวกผิด ยังไงครับ405ได้14นะครับทีนี้เนี่ย นะครับหลังจากที่ตัวเลขเนี่ยมันออกมา ในลักษณะนี้แล้วก็คือ405นะครับ405แต่ตัวนี้ Apple เขียนผิดเนี่ยที่จริงมันต้องเป็น594ก่อน นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมจะ594เดี๋ยวผมจะแยกออกมาทีหลัง นะครับ อย่าง594นะเอาตัวนี้ก่อน เราก็มาดูว่าไอ้30นี้มันเข้า อย่างเช่นงวดนี้นะครับออก807นี่ นะครับเราก็ได้ที่ตำแหน่งที่807ก่อนเราก็ได้แค่หางเดียวก่อนนะผมจะเอาหางเดียวให้เพื่อนไปก่อนคือมันจะเป็นสูตรเก่านะครับออก807นี่คือผ่านไปแล้ว หลังจากที่ตัวเลขเนี่ยนะครับออก807แล้วมาออกอะไรครับออก417นี่เราก็มาได้ตัวนี้อีก อันนี้แค่จะเป็นหางเดียวถัดมานะครับจาก417ก็มาเป็น405เราก็เข้ามานี่เลย นี่หางเดียวนะ ส่วนวิธีหลักสิบจะเพิ่มเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ405ถัดมาก็เป็น583นี่แหละปัญหามันทีนี้ นะครับ583ไม่กลัวไม่ต้องกลัว583เราทำไง นี่ครับ ใช่ไหมครับ ไม่ใช่583ดิมันออก594เนี่ยเห็นไหม Apple ก็งงเพราะตัวนี้ไปเขียน อันนี้ก่อน หลังจากที่ออก405ก็ต้องมาออก594ใช่ไหมครับทีนี้ตัวเลข594นะตำแหน่งหลักร้อยเราได้อยู่ใช่ไหมครับ นี่ ตำแหน่งหลักร้อยก็คือ594และทีนี้เนี่ย4เนี่ย นะครับมันเป็นตำแหน่งของหลักหน่วยที่เข้าอยู่แล้วใช่ไหมครับ594นะครับทีนี้เนี่ยเราจะสามารถเนี่ยไอ้ตัวนี้ จะเอาโต๊ดหรือจะเอาตรงก็ได้ให้เราแค่เพิ่มแต้มเนี่ย4ตำแหน่งของมันมันเข้าอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันก็ได้ หรือถ้าเราอยากจะยุ่งก็บวก5ไป ให้เราบวก5ก็ได้นะ สามารถที่จะบวก5คงที่เนี่ย เข้าไป4บวก5ก็เป็น9เนี่ยมันก็จะเหมือนกันอย่างนี้ แต่ถ้าบวก9ไปแล้วตัวนี้สามารถที่จะบวก2ได้ใช่ไหมครับถ้าบวก2ก็เป็น4นี่ สรุปแล้วมันก็จะได้ที่549 594อย่างนี้ก็ได้นะครับนี่ครับ ถัดมานะครับ594ตัวนี้ Apple รัดคิวก่อน เราก็มาตำแหน่งที่436 594เลยนี่ ตัวนี้เลยนะครับ436 594ชุดนี้เลยนะครับ436นะครับ594และ2ตัวล่างออก1 4ก็คำนวณหลักร้อยพร้อมกันกับ Apple เลยนี่มาดูสูตรทีนี้ บางคนบอกอยากดูสูตรมาดูครับ หลักร้อยตำแหน่งหลักร้อยนะครับเราจะได้ที่4นะครับบวก3เป็น7 7ทีนี้ นะครับเราจะบวกตำแหน่งหลักร้อยใน2ครั้ง10บวก3 13 3 4เป็น17นะครับ พอเราได้17 17บวก9เอา17บวก8นะครับ17บวก8นะครับเท่ากับ25นี่ นะครับเราก็ใส่ไปเลยครับเลข5เห็นไหมครับ ทีนี้เนี่ย นะครับหลังจากที่ เราได้เลข5แล้ว นะครับอุ้ยไม่ใช่แล้วเนี่ยสูตรหลักร้อยนะครับอ๋อ ผมไปมองนี่มันต้องเป็นสูตรนี้นะครับหลักร้อยผมไปมองไอ้ตัวนี้โอ้ตายแล้ว Apple นะครับหลักร้อยนะครับเราจะใช้ตำแหน่งตัวนี้นะครับบวกกัน3ครั้งขออภัยด้วยนะครับอย่างเช่น4บวก4เป็น8นะครับ8บวก4เป็น12 12บวก3เป็น15นะครับ12บวก3เป็น15นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยว นี่ครับและ15ตัวนี้นะครับจะบวก4 15บวก4เป็น19นะครับเป็น19เราจะบวก4ตัวนี้19และ19ตัวนี้บวก6นะครับนี่ครับสูตร ผมต้องขออภัยด้วยที่เอาสูตรมาผิดอย่างนี้ครับ4บวก4เป็น8 8บวก4 12 12บวก3 15 15บวก4 19 19บวก6คงที่ นะครับก็ได้เท่ากับ25เอาล่ะทีนี้พอเราได้ตำแหน่งของหลักร้อยแล้ว นะครับมาก็ หลัก10หลัก10เป็นชุดนี้ทีนี้10หน่วยเนี่ย นี่10หน่วยนะครับก็อย่างเช่นนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูเดี๋ยวเรียนรู้สูตรไปเลย นะครับจำนวนหลัก10เนี่ย หลัก10นะครับก็คือ4เดี๋ยวเพื่อปากกาที่จะได้ชัดนะครับก็4นะครับบวก6 4บวก6เป็น10 10บวก6เป็น16นะครับและ16นะครับ บวก5 16บวก5เท่ากับ21ใช่ไหมครับและ21นะครับบวก4นะครับเป็น25 25บวก1เป็น26 26บวก2นะครับเป็น28เราก็ใส่8ตำแหน่งตัวนี้ นี่ ทีนี้มาดูหลักหน่วยแล้วก็ใส่เลยครับ4 3 6 5 9 4และ1 4มาดูหลักหน่วย หลักหน่วยนะครับก็คำนวณเหมือนกันแต่คำนวณที่นี้ก็จะใช้สูตรนี้เหมือนเดิม นี่เป็นสูตรนี้ที่เข้า นะครับมาดูหลักหน่วยนะครับผม หลักหน่วยก็คือ5บวก9 14 14บวก9 23 23บวก9นะครับเท่ากับ32และ32ตัวนี้ นะครับ32นะครับบวก1 32บวก4นะครับโอ้ผมก็ลืมนี่32บวก4นะครับเท่ากับ36และ36บวก7นี่คงที่ เท่า43นี่ เราก็ได้583นะครับเราได้583นี่เป็นสูตรเก่านะครับโดยเฉพาะไอ้ตัวนี้นะครับคือสูตรเก่าทีนี้หลักร้อย ก็สูตรเก่าแต่จะเอานำสูตรที่เข้ามาลงให้กับเพื่อนสมาชิกนี่ในส่วนของหลักร้อย นะครับโอเคนะครับทีนี้ ถ้าในกรณีที่เพื่อนๆจะเพิ่มหรือไม่เพิ่มเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังมาดูชุดนี้ก่อนทีนี้1กันยายนหลักร้อยตำแหน่งหลักร้อยก่อน มาครับมาคำนวณพร้อมกันเลยว่าหลักร้อยจะได้เท่าไหร่ นะครับ3บวก3เป็น6 6บวก3เป็น9 9บวก3นะครับ9บวก3เป็น12และ12บวก8ตัวนี้ นะครับ12 นะครับ12ไม่ได้บวก8นะโอ้มั่วแล้วนะครับ12บวก2ดูดิ ทั้งที่เมื่อกี้นี้ก็อันนั้นแล้ว12บวก2นะครับเป็น14และ14บวก6นี่นะครับอ่ะ อย่างเช่นนะครับ4บวก4เป็น8 8บวก4 12 12บวก3นะครับเป็น15 15บวก4 19 19บวก6 25นี่เราก็เหมือนกัน3บวก3เป็น6 6บวก3เป็น9 9บวก3เป็น12 12บวก2นะครับ12 2เป็น14 4บวก6เท่ากับ20นี่เราใส่ไปก่อนตำแหน่งแรก ตัวแรกก็คือใส่เลข0นะครับหลักร้อย หลักดูหลัก10ทีนี้ ยาวทีนี้หลัก10ก็จะเป็นที่เลข3นะครับบวก1เป็น4 4บวก1เป็น5 5บวก5นะครับเป็น10 10บวก3ได้13นะครับและ13บวก4เป็น17 17บวก2เท่ากับ29นี่ครับมาแล้วครับตัวที่2นะครับ ทีนี้ นะครับเราได้9แล้วมาดูตำแหน่งของหลักหน่วย5นะครับ8บวกกัน3ครั้งเลย8บวก8 16 16บวก8 24 24บวก5 29และ29ตัวนี้นะครับ เราจะมาบวก2 29บวก2เป็น31และ31บวก7ของที่เป็น38นี่ไงครับ098ตำแหน่ง8มันก็ยังอยู่มันก็ไม่แน่ทีนี้เนี่ย หลัก10ยังไงก็ต้องเพิ่มใช่ไหมครับเพราะตัวนี้ มันไม่เข้า เพื่อนๆสามารถที่จะเพิ่มไป2แต้มอย่างนี้เหมือนกันแต่พอเราไม่เพิ่มเสร็จปุ๊บ งวดถัดมามันคืออะไร มันก็มาเข้าตรงๆใช่ไหมทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะ ถ้าเพิ่มไป2แต้มมันก็จะเป็น0นะครับนี่อย่างงวดนี้ ไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องเพิ่มทีนี้หลุด พอหลุดเสร็จปุ๊บ กลับมาเข้าใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากจะเพิ่ม ถ้าสมมติว่าเพิ่มไป2แต้ม นะครับเพิ่มไป2แต้มก็ได้หรือไม่เพิ่มก็ได้แต่ทีนี้ทั้งนั้นนะครับผมนะครับจะเพิ่มให้เท่าไหร่ เพิ่มในที่นี้ก็คือหลัก10เนี่ย นะครับหลัก10ผมมาอธิบายก่อน ถ้าใครอยากได้หลัก10แบบแม่นๆหลัก10ที่ว่านี้ก็คือหลัก10อย่างเช่น196ถัดมา แต้มตัวนี้จะเพิ่มหรือจะลดครับ คือเพิ่มใช่ไหมครับจาก9เป็น10นะครับก็ใส่เลข0ไปและทีนี้จาก10เนี่ย มาเป็น11ก็ใส่เลข1ไปและทีนี้จาก1ตัวนี้ ลดละมาเป็น10นะครับจาก10ตัวนี้ลดละ นะครับจาก10ตัวนี้ลดมาเป็น9จาก9ตัวนี้ลดอีกแล้ว จาก9มาลดเป็น8เห็นไหมครับ ลดมาเป็น8และสมมุติว่าระหว่าง8เนี่ยจะลดหรือจะเพิ่มไปแค่1แต้มเท่านั้นถ้า8ลดลงมาก็ต้องเป็น7และถ้า8เพิ่มขึ้นมาก็ต้องเป็น9ฉะนั้นตัวที่เรายังไม่ได้หลัก10เนี่ย นะครับก็คือเลข7ใช่ไหมครับถ้าเลข7เนี่ยเราสามารถที่จะเอา9ตัวนี้ นะครับ9ตัวนี้บวก8คงที่ก็ได้ หรือ นะครับเพื่อนๆคิดว่ามันเยอะเกิน ใช่ไหมครับถ้าเพื่อนๆคิดว่ามันเยอะเกินแต่ตำแหน่งหลักร้อยเนี่ยเรายังไงเราก็ต้องเพิ่ม นะครับตำแหน่งหลักร้อยยังไงก็ต้องเพิ่มเนี่ย0บวก1ได้1ทำไม Apple ถึงบอกว่าให้เพิ่มดูสิครับ ไอตัวตำแหน่งหลักร้อยมันเนี่ยเห็นไหมครับมันมาเข้าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตำแหน่งหลักร้อยไม่นิ่งครับถ้าไม่นิ่งเราก็เพิ่มไปเลยเพิ่มตำแหน่งของมันก็คือแต้มหนึ่งทีนี้เนี่ย8ตัวนี้ เราเคยบวก5ใช่ไหม เราบวก5มันถึงจะได้9 5 4เราก็ใส่เลยครับ8บวก5เป็น13เห็นไหมครับ ถามว่า13นี่มันใกล้เคียงไหมใกล้เคียงครับ ทำไมถึงใกล้เคียงเพราะตัวนี้3เนี่ย นะครับมันอยู่ในตำแหน่งนี้เผลอๆมันจะยิงเข้ามาอีกงวดถัดมามันเคยเป็นมาแล้วครับอย่าง4ก็คือ4นี่ ไอ้ที่บอกว่าเคยเป็น7ก็มา7นี่4ก็มา4คือตำแหน่งของมันมันได้อยู่แล้วนะครับทีนี้หลัก10เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับว่าจะเพิ่มในตำแหน่งไหนถ้าเพิ่มไปในตำแหน่งที่ว่า2บวก2เป็น4หรือ9บวก2เป็น11ก็ได้ หรือ9บวก5เป็น14ขึ้นอยู่กับตำแหน่งทีนี้ Apple จะจัดให้เลยจัดให้อย่างที่ว่านี้ก็หมายความว่า Apple จะนำ9ตัวนี้ นะครับไปบวก4หรือตำแหน่งหลัก10เนี่ย นะครับนำ9ตัวนี้เอาเพื่อชัวร์ๆดีกว่า เอาชัวร์ๆดีกว่าเดี๋ยวผมจะเอาอีกตำแหน่งหนึ่ง นะครับตำแหน่งของตัวนี้ดีกว่าชัวร์ๆดีกว่าหลัก10ถ้าสมมุติว่าเราลบ5มันเหลือ4เราก็จะได้8ใช่ไหมมาเอาตำแหน่งตัวนี้ดีกว่า อีกตัวหนึ่ง มันจะได้แบบชัวร์ๆเลยหลัก10 3บวก3นะครับเป็น6 6บวก3เป็น9 9บวก3เป็น12 12บวก4เป็น16นี่อีกตัวหนึ่งคือ16นะผมจะวางไว้ก่อนตัวนี้ที่จริงมันได้อย่างนี้แล้ว อีกตัวหนึ่งผมจะวางที่เลข6ก่อน นี่เห็นไหมถ้าอีกสูตรหนึ่งมันได้6ต่างกับตัวนี้ไหมไม่ต่างเห็นไหมถ้าอย่างที่ผมบอกถ้าสมมติมันลดลงมา2แต้มมันก็จะเป็น6ถ้าเพิ่มเป็น9หรือ7ฉะนั้นเอา6ใส่ไปเลยครับนี่เลข6เนี่ย นี่อย่างนั้นเราก็จะได้ในส่วนของชุดเต็มๆแบบน้อยชุดเนี่ยมันจะได้ที่0 9 8นะครับแล้วก็0 9 3ไม่แน่ไอ้93เนี่ยงวดที่แล้วนะครับไอ้ทีนี้ก็จะเป็นที่0 6 8 และ 0 6 3 เอาละทีนี้ 4 ชุดเน้นเนี่ยเอาเน้นไปก่อน ชุดนี้เนี่ยผมวงกลมไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเอาหลักร้อยที่เลข1ทีนี้ 4 ชุดนี้ ก็คือให้เน้นไปก่อน นะครับมาดูอีกชุดหนึ่งชุดหนึ่งก็จะเป็นที่หลักร้อยเลข1นั่นแหละเราก็จะได้ที่1นะครับ9 8และ1 9 3เห็นไหมครับ1 6 8และ1 6 3ภาวนาขอให้เข้านะครับสูตรเนี่ย นะครับเราก็ต้องมารอลุ้นว่าไอ้แนวทางที่ตัว Apple เนี่ย คำนวณให้ นะครับจะผ่านหรือไม่ขึ้นอยู่กับว่า ตัวเลขนะครับไม่มีใครบ่งบอกที่จะได้รับรู้ว่ามันจะออกอะไรฉะนั้นนะครับโปรดพิจารณาในการ รับซื้อหรือการนำไปใช้นะครับขึ้นอยู่กับว่าท่านชอบหรือไม่ชอบแต่จริงๆแล้วผมว่ามันก็น่าลุ้นอยู่ นะครับพยายามอย่างที่ Apple บอกพยายามบอกทุกๆคลิปทุกๆอะไรบอกว่า อย่าให้มันห่างกับของรางวัลที่แล้วนะครับนี่ มันได้ตามนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย นะครับคลิปหน้าอาจจะเป็น ชุดนี้ที่ผมอาจจะคำนวณผมอาจจะลดตำแหน่ง ในที่นี้ก็คืออาจจะเอาหลักร้อยเนี่ยจากบวก7ผมอาจจะบวก6ถ้าบวก6มันเข้าตำแหน่งที่เลข5ใช่ไหมครับเพราะหลักร้อยจริงๆมันเข้าแต่นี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 ่ ไม่แน่ผมอาจจะเอาชุดเนี้ยเป็นหลักร้อยตัวเดียวลากมาเลยครับตัวเดียว ใช่ไหมครับถ้าสมมติว่าลากมาแต่เราเพิ่มแค่6แต้มมันก็จะเป็น5ส่วนไอ้ตัวตำแหน่งหลัก10หรือหลักหน่วยอาจจะเป็นตัวนี้ หลัก10อาจจะลดก็ได้เมื่อกี้เนี่ยมันได้6เห็นไหมหลัก10อาจจะเป็นตัวนี้หลักหน่วยคงที่อยู่แล้วนี่ครับคือจริงๆแล้วสูตรของ Apple มันกลับไปกลับมานะครับไม่กี่แต้มเองฉะนั้น สำหรับวันที่1นะครับกันยาแนวทางที่ Apple ให้ก็สูตรเก่านะครับผสมกันก็หมายความว่าสูตรหลักร้อยงวดก่อนเข้า5สูตรหลัก10และหลักหน่วยงวดก่อนเข้า9และเข้า3นั่นก็หมายความว่าเข้า8และเข้า3นั่นก็หมายความว่าสูตรนี้คือสูตรเก่าที่รวบรวมเข้ามาสำหรับวันนี้นะครับก็ผมก็ต้องลาสมาชิกไปก่อนนะครับหรือใครบางทีผมอาจจะเอาตำแหน่งของหลักหน่วยตัวนี้ตัวเดียวก็เป็นได้ใช่ไหมครับเพราะจริงๆแล้วตำแหน่งตัวนี้ หลักหน่วยตัวนี้ตัวเดียว4ตัวเดียว5ตัวเดียว7ตัวเดียวและ7ตัวเดียวและ6ตัวเดียวไม่แน่ผมอาจจะเอาตำแหน่งตัวนี้ ตัวเดียวก็เป็นได้ฉะนั้นสำหรับวันนี้ผมลาเพื่อนไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าผมจะเอาชุด3ตัวตัวเดียวจะเป็นสูตรไหนนั้นสูตรเก่าแน่นอนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ